There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
สวัสดีค่ะพบกับเจนนะคะกับเพจที่ดินหรือจำนองขายฝากขายคุณภาพจังหวัดปราจีนบุรีและทั่วประเทศค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลนาแขมอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะมาเสนอขายที่ดินแปลงนี้นะคะ แบ่งเป็นจำนวน1ไร่นะคะด้านหน้าค่ะติดถนนคอนกรีตนะคะแล้วก็ด้านในค่ะเราจะเป็นถนนลูกรังนะคะเราเปิดทางให้เข้าไปนะคะด้านหลังค่ะเราจะเห็นเป็นวิวเขานะคะวิวเขาใหญ่ค่ะ ส่วนตรงที่ตรงนี้นะคะเราจะถมเป็นโคกนะคะให้วางบ้านน็อกดาวน์ได้นะคะอยู่ห่างจากถนนเส้น33สุวรรณสอนนะคะเพียงแค่4 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะอยู่ห่างจากถนนเส้นลาดยางนะคะประมาณสัก800 เมตรถึง1 กิโลนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปเดินชมพื้นที่ด้านในกันนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเบียร์นะครับกับ ที่ดินสวยๆนะครับที่ผมจะมานำเสนอวันนี้ ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับที่ผมจัดทำที่ดินแบ่งออกมา เป็นจำนวน1ไร่และ2ไร่นะครับที่ดินตรงเนี้ยอยู่ตำบลนาแขมอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับนี่ครับที่เห็นกำลังปรับที่ทำถนนอยู่ ตกแต่งที่อยู่นะครับตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะฮะอยู่ในขั้นตอนประมาณสัก 70-80% นะครับก็ที่ดินทั้งหมดเนี่ยจำนวน1ไร่ มีประมาณเดี๋ยวนะฮะ1 2 3 4 5 6 6แปลงนะครับ1ไร่6แปลงแล้วก็มี2ไร่3แปลงนะครับ นี่ครับ ก็จะมีที่ดินที่เป็น1ไร่ติดถนนคอนกรีตเนี่ย จำนวน3แปลง3ล็อกนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีจองไปแล้ว1แปลงนะครับ1ล็อกนี่ฮะ รถ10ล้อก็กำลังทำทางกันเลย นี่ครับผม นี่ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับให้รถ10ล้อผ่านไปนิดนึง นี่ครับผมที่ดินที่ผมนำเสนอนะครับแปลงที่1นี่แปลงนี้มีลูกค้าวางมัดจำไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ จำนวน1ไร่อ่ะดูแปลงที่2ไม่ดูแปลงนี้เลยครับแปลงที่2แปลงที่2เนี่ย หน้าที่ดินเนี่ยกว้างติดถนน30เมตรและถนนด้านข้างอีก30เมตรนะฮะเป็นถนน2ด้านนี่ครับสวยมากครับด้านหลังวิวเขาใหญ่ ติดถนนคอนกรีตนะครับ แปลงนี้ราคา 390,000 บาทเท่านั้นนะฮะนี่จะมีที่โคกผมจะถมทำโคกให้ไว้ปลูกบ้านด้วยแล้วก็เป็นที่นาส่วนหนึ่งคุณผู้ชม นำที่ดินแปลงเนี่ยมาทำเป็นโคกหนองนาได้เลยสวยๆผมรับรองว่าสวยมาก ตรงเป็นที่นานี่ก็ไม่ได้ต่ำนะฮะ ตรงที่นาเนี่ยห่างจากถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณ20 เซนเท่านั้นเองนะครับผมเนี่ยด้านหลังเราจะเห็นวิวเขาใหญ่แต่กล้องของผมเนี่ยมันเป็นเลนส์วายนะครับคุณผู้ชมก็อาจจะ เห็นเขาเล็กหน่อยนึงนะฮะแล้วก็ด้านหลังที่ดินเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเป็นวิว ต้นไม้ยางเป็นต้นไม้ป่า ตรงนี้อากาศดีลมเย็นใกล้ตัวเมืองใกล้ตลาดใกล้ถนน4เลน5กิโล4-5กิโลเท่านั้นแล้วก็ตลาดสดก็4-5กิโล นะครับอ่ะเดี๋ยวดูที่ดินกันต่อ นี่ ล็อกที่3นี่ดูล็อกที่3ที่ผมให้ดูล็อกที่2ไปแล้วนี่ล็อกที่3อ่ะนี่เสา นี้ไปถึงเสาขาวนู่นเสาแดงเห็นไหมฮะ1ไร่หน้ากว้าง30เมตรด้านหลังก็ไปถึงนี่ถุงขาวๆอ่ะดูแปลงที่3ตรงนี้เลยเสาแดง นี่ไปถึงเสาถุงขาวตรงนู้นนี่ครับแปลงนี้อีกจำนวน1ไร่นะครับก็ ราคาแปลงนี้ 390,000 บาทเหมือนกันตรงนี้ทำโคกให้เอาไว้ปลูกบ้านด้วยแล้วก็คุณผู้ชมมาออกแบบทำโคกหนองนาได้ ตรงแปลงเนี้ยจะเห็นเขาเยอะกว่าแปลงเมื่อกี้ นะครับก็สามารถทำโคกก็ มีบ้านโมเดิร์นสัก2ชั้นนะเห็นวิวเขาสวยๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้ นี่ครับ นี่ฮะ 390,000 บาทเท่านั้นเอง1ไร่มีโฉนดพร้อมโอนนะครับ เนี่ยสวยมากครับคุณผู้ชม ที่ดินก็จะห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักเนี่ยประมาณสัก โลครึ่ง นะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปานะครับเดินมาให้เสร็จเรียบร้อยเลยเพื่อนบ้านก็อยู่ใกล้ๆนะครับที่แปลงเนี่ยก็ ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยว แก่งหินเพิงประมาณสัก8กิโล9กิโลประมาณเนี่ย นะฮะก็ อยู่ในเขตใกล้เมืองและใกล้เขาใหญ่ต้องบอกว่าใกล้เขาใหญ่ด้วย เขาใหญ่นี่ก็เดินทางไปประมาณสัก10โลก็ถึงเขตอุทยานเขาใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู เพิ่มเติมด้านใน นี่ฮะในที่ก็จะมีเป็นต้นยางด้วยนะครับต้นยางแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะได้ต้นยางด้วย นะครับ แต่ตอนเนี้ยยังไม่แล้วเสร็จนะฮะก็ คาดว่าน่าจะประมาณ สิ้นเดือนจะมีเสาไฟฟ้าน้ำประปาและถนนเรียบร้อย ดูถนนโครงการหน่อย ถนนตรงหน้าที่ดินเนี่ยตรงกลางที่ดินที่เข้าไปเนี่ยสองเสาเนี่ยเสาแดงเนี่ยกว้าง8 เมตรนะครับเดี๋ยวเราจะเทลูกรังให้ด้วยนะฮะ ก็จะเข้าได้ง่ายแล้วก็เดินเสาไฟฟ้ายาวไปเลยเดินน้ำประปายาวไปเลย คือจุดเด่นของแปลงที่ด้านในเนี่ย หน้าที่จะกว้างครับ แล้วก็ เป็นลักษณะโคกหนองนา ถ้าชอบทำโคกหนองนานี่แปลงนี้เหมาะเลยด้านใน นี่เดี๋ยวผมพามาดูเนี่ยแปลงเนี่ย ยังอยู่ใน จำนวน1 ไร่อยู่นะถึงเสานี้เลยเสานี้เลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูแปลงด้านในกันต่อ นี่ ราคาย่อมๆครับ คือราคาแถวที่ดินตรงก็ขึ้นกันเรื่อยๆนะครับผมก็พยายามหาที่ถูกๆซื้อแล้วก็นำมาแบ่ง ขายให้ถูกๆ <laughs> แล้วก็พัฒนาให้มันสวยครับแปลงนี้นี่แปลงที่4แล้วกัน แปลงที่4แปลงนี้จำนวน1 ไร่เช่นกันก็จากเสานี้ไปถึงหลังต้นไม้ใหญ่ แปลงนี้จะได้ต้นกระบอกด้วยนะครับนี่ได้ต้นกระบอกหน้าที่ของแปลงเนี่ย ประมาณ40 เมตร นะครับ เนี่ยก็จะเป็นที่โคกเหมือนกัน ที่โคกเนี่ยแปลงนี้ที่โคก ไม่ต้องถมเลยแปลงนี้ คือดินเต็มแปลง นะครับแปลงนี้ก็ 370,000 บาทเท่านั้นรวมค่าโอนทุกอย่างเนี่ยมีต้นกระบอกด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นต้นสะเดานะครับ ด้านหลังเห็นวิว ท้องนานะครับวิวทุ่งนา นี่ครับบรรยากาศดีมากเป็นที่ลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับผม นี่ครับ มาดูแปลงต่อไป ดูแปลงที่5กันนะครับคุณผู้ชมแปลงที่5นี่แปลงนี้เลย จากเสาหัวแดงตรงนี้ นะครับ แปลงเนี่ยหน้ากว้างเพราะว่ามันเป็นที่2 ไร่ 2 ไร่แปลงเนี่ยทำโคกหนองนาได้สวยๆเลย นี่ถึงเสาแดงนู้นเห็นไหมฮะ เนี่ยถึงเสาแดงนู้นหน้ากว้างของที่ดินแปลงเนี่ยประมาณสัก60 เมตรนะครับ60 เมตร เนี่ยเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมที่ต่ำกว่าถนนนิดนึง ต่ำกว่าถนนคอนกรีตประมาณสัก20 เซน 20-30 เซนเท่านั้นเองเนี่ย ไปถึงถุงขาวๆตรงนู้นนะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเลยแปลงนี้ นะครับก็2 ไร่ขาย 650,000 บาทเท่านั้นนะครับรวมค่าโอนนะครับเหมาะทำเป็นโคกหนองนา ถนนหน้าที่กว้าง8 เมตรมีไฟฟ้าและน้ำประปาเรียบร้อยนะครับผม ดูอีกแปลงหนึ่งแปลงสุดท้ายของ จำนวน1ไร่แปลงสุดท้ายของ1ไร่แล้วกัน แปลงนี้ต้องบอกว่า หน้าโคตรจะกว้างเลย นี่ เริ่มจากเสานี้ นี่เสานี้ แล้วมันจะเฉียงไปต้นกระบอกนิดนึงเนี่ยเสาอยู่ตรงต้นกระบอก นะครับแล้วก็ ความกว้างของเขาเนี่ย อ๋อไม่สินี่ หน้ากว้างถึงตรงรถไถสีส้ม แปลงนี้ก็1ไร่นะครับหน้ากว้างประมาณ60เมตรนะครับความลึกเข้าไปของ ที่ดินก็30เมตรนะครับนี่ แปลงนี้ก็คือ เราจะถมโคกให้ด้วยนะครับเมื่อกี้ผมก็ลืมบอกว่าจะถม เป็นโคกให้ จำนวน8 คูณ 8 เมตรนะครับเป็นโคกให้สำหรับปลูกบ้านด้วยเนาะ ก็ถมให้ด้วยครับถมให้พร้อมเลยก็ 370,000 บาท รวมค่าโอนหน้าที่แปลงเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น2แปลงเลย หน้าที่มันนั่ง60กว่าเมตรนะครับ เช่นกันกับแปลง2ไร่นะฮะแปลง2ไร่นี้ก็ผมก็จะถมโคกให้เหมือนกันคุณผู้ชมก็จะได้ปลูกบ้านได้นะครับ ถนนหน้าที่ก็กว้าง8เมตรเหมือนเดิม ก็ แปลง1ไร่เมื่อกี้ผมบอกผิดนะครับว่าแปลงสุดท้ายจริงๆมันยังมีอีกแปลงหนึ่ง แปลงนี้คือแปลง1ไร่รองสุดท้ายแล้วก็คือเดี๋ยวผมนับใหม่ก่อน1 2 3แปลงที่4แปลงที่5แปลงที่5แปลงนี้แปลงที่5นะครับ แล้วก็แปลง2ไร่นี้แปลงที่6เนี่ยแปลงที่6นะครับ เดี๋ยวเราไปแปลง2ไร่อีกแปลงหนึ่ง แปลงนี้จำนวน2ไร่เช่นกันนะครับหน้ากว้างแปลงนี้ประมาณ70เมตรได้นะครับ นี่ฮะ70เมตรได้ ก็ จะทำเป็นโคกให้เหมือนกัน8 คูณ 8 เมตรแล้วคุณผู้ชมก็สามารถมาขุดเป็นโคกหนองนาออกแบบได้เลยครับ สำหรับลูกค้าที่ชอบโคกหนองนานะครับผมแนะนำเลยก็ วิวเขาด้วย ได้เป็นที่นาติดถนนหน้ากว้าง8เมตร ถมลูกรังให้พร้อมนะครับมี location เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็ 650,000 เช่นกัน2ไร่นะครับ นี่ตอนนี้กำลัง ปรับที่ทำรถไถกัน นี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมเดินไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับฝั่งเดินไปด้านหลังดีกว่า ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ใช้ทางเลี่ยงมาด้านหลังเพื่อที่ ให้เขาทำงานกันสะดวกก่อนนะครับ นี่ครับแปลงนี้แปลงที่ผมนำเสนอเมื่อกี้นี้ครับนี่1ไร่นี่ฮะ มาดูกันด้านหลังมั่งนี่ก็ ตรงที่ ถุงขาวนี่ฮะเสาที่มีถุงนะฮะก็ตัดตรงไป ไปถุงขาวตรงนู้นนี่เห็นไหมฮะ นี่ครับหน้ากว้างแปลงเนี่ยประมาณ60เมตรแล้วก็ลึกมา40เมตรนะครับจำนวน1ไร่นะครับผม นี่ เดี๋ยวผมพาไปดู แปลงนี้ก็370,000 บาทครับรวมค่าโอนให้นะครับแล้วก็ถมโคกให้ด้วยนะครับผม เดินไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม มาดูกันอีกแปลงหนึ่ง นี่ครับอีกแปลงหนึ่งก็คือเป็นแปลง1ไร่แปลงสุดท้ายแล้ว แปลงเนี้ยถนนเนี่ย ไม่ใช่สิหน้าที่แปลงเนี้ยมันจะ1ไร่รู้สึกว่าจะ1ไร่กับอีก2งานนะครับ ก็หน้าที่ดินเนี่ยกว้างประมาณ70เมตรเลยครับแปลงเนี่ย70กว่าเมตรนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ70กว่าเมตรเนี่ย ก็ตั้งแต่ เสาแดงนี้นะครับ ไปจนถึงน่ะตรงพี่เสื้อดำยืนอยู่นะครับแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าครับแปลงนี้หน้ากว้าง1ไร่รู้สึกว่า1ไร่2งานนะครับแปลงเนี้ยหน้ากว้างเลย ก็ด้านหลังจะได้ต้นไม้ใหญ่ด้วย เนี่ยมีต้นไม้ใหญ่มีต้นไผ่ด้วยนะครับ ต้นไม้ใหญ่ประมาณ4ต้นแล้วก็ต้นไผ่เนี่ยประมาณ3กอ4กอนะครับแปลงนี้ก็ 370,000 บาทเช่นกันนะครับเนี่ยเป็นที่เนิน เดี๋ยวผมให้ดู เวลาอยู่แปลงเนี่ยเราหันหน้าออกไปถนนเนี่ย สวยมากๆเลย เนี่ยครับ เนี่ยก็จะเป็นที่นาสักนิดเดียวที่นาสักประมาณ50ตารางวา ตรงรถไถนะฮะแล้วก็เป็นที่โคกแล้ว นี่ครับ 370,000 บาทเท่านั้นนะฮะ นี่ครับ ก็แล้วก็ฝั่งนู้น ก็จะมีต้นไม้ใหญ่เยอะฝั่งนู้นก็2ไร่นะครับ ก็เหมือนกันครับ 650,000 บาทรวมค่าโอนนะครับก็เชิญมาดูกันนะครับสนใจแปลงไหนก็มาจับมาจองวางมัดจำกันไว้ก่อนครับผม ครับสำหรับวันนี้ผมเบียร์นะครับก็ขอลาไปก่อนในคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมนะครับ
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you.